เด็กชายก็จะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงก็จะมีหน้าอะไรครับ สังเกตธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีหน้าอก หน้าอกใหญ่ขึ้นมา ก็เป็นไปตาม วัฏจักรนะครับ แต่บางคนก็หน้าอกเล็กอันนี้ก็ ไม่ต้องพิจารณากันไปหน้าอกเล็กเราก็ต้องไปดูพ่อแม่เราด้วยว่า
โอเค
มันมี
สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับม สามเนาะพบกับครูตูนนะครับ
แต่ก็คือว่า
ในเรื่องของ
ที่เราจะมีหน้าอกเล็ก
องค์ประกอบของระบบนิเวศนะครับในหนังสือหน้าแรกเลยบทแรกเลยนะครับ
สวยก็ตามที่เรามีปัจจัยหลัก
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องง่ายๆก่อนเรื่องของ
ที่จะสวยได้
รอบรอบตัวเราก่อนระบบนิเวศคืออะไรนะครับโดยเรียกว่า ecosystem นะฮะ
สามารถจะสวยได้นะครับหล่อได้
ระบบนิเวศนะครับมันถือว่าเป็นระบบระบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นทั้งสิ่งมีชีวิตและก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับโดยทั้งทุกอย่างรอบตัวเนี่ยครับทั้งอย่างของระบบนิเวศเนี่ย
คราวนี้ลักษณะการเจริญเติบโต ของร่างกายของนั้น
มันจะ
มันจะดี
มีความสัมพันธ์กันนะครับ
หรือว่าจะเลว
มาเจาะกันนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่
ระบบนิเวศหมายถึงอะไรนะครับ
นี่เห็นไหมครับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ
ระบบนิเวศนะครับจะหมายถึง จะหมายถึงอะไรนะครับจะหมายถึง
อันดับแรกก็คือพันธุกรรม
กลุ่มสิ่งมีชีวิต
เนี่ยเห็นไหม
นะครับ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง
พันธุกรรม
โดย
ก็เป็น
สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ
วิทยาศาสตร์ พ่อแม่
อ่ะมาดูกัน
พ่อหัวหงอกแม่หัวตรงเส้นผมตรง
ว่ามันคืออะไร ง่ายๆคือระบบนิเวศคืออะไรครับ
สูตรนะครับ
กลุ่มสิ่งมีชีวิต มันแบ่งเป็นสามส่วนนักเรียนนะครับระบบนิเวศจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ
ได้ว่า
ก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิต
ถ้าเรามีลูก สี่คน
แหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็สิ่งแวดล้อม เพราะว่าอะไรครับเพราะระบุไว้ว่าครับมันมีทั้ง
ผู้ชายสามคน มีสองคนพ่อนะครับ
สิ่งที่มีชีวิต และก็สิ่งที่มีชีวิตถูกไหมฮะ
ที่
กลุ่มสิ่งมีชีวิตคืออะไรครับ ก็พวกสัตว์ต่างๆใช่ไหม
เหมือนแม่ก็จะมีเส้นผมตรง
สัตว์ต่างๆที่อยู่รวมกัน
ครับ
แหล่งที่อยู่อาศัยก็เป็นพวกอะไรครับแหล่งที่อยู่อาศัยก็เป็นเรียกว่า
แต่ถ้ามีสองคนเลย ก็เป็นไปได้
สภาพแวดล้อม เออสภาพแวดล้อมรอบตัวของสัตว์
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นเหมือนพ่อนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น
เป็นสภาพแวดล้อม
เส้นผมตรงเหมือนแม่อันนี้ก็เรียกว่าพันธุกรรมนะครับ บางคนก็พันธุกรรม
และสุดท้ายก็สิ่งแวดล้อม
อะไรนะ
สิ่งแวดล้อมก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับองค์ประกอบที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้ก็เป็นพวกน้ำลมดินต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ
พ่อสูงแม่สูง บางทีพ่อสูงแม่เตี้ย
เรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ
ถ้าเราเกิดมานะครับเป็นผู้หญิง
ถ้าเป็นคนก็คืออะไรครับ ตึกราบ้านช่องอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าตอนนี้เราพูดถึงสัตว์อยู่ดีกว่า
เราอาจจะ
พวกสัตว์จะนึกภาพได้ง่ายกว่า โอเคนะฮะ
ก็เป็นไปได้
อันนี้เรียกว่าเป็นการศึกษาของสิ่งมีชีวิตที่มีรอบตัวแล้วกันเนาะ
เรียกว่าพันธุกรรม
ต่อไปนะครับ มันจะมีหลายองค์ประกอบด้วยกัน แต่ว่าคนตัวจะพูดในเรื่องของ
ปัจจัยที่สองในการ
องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตก่อน ก็คือ
ทำให้
ไม่ไม่สามารถที่มันไม่ต้องการอาหาร
ร่างกายเจริญเติบโตก็คืออะไรครับ
มันไม่ต้องการมันไม่ต้องการเติบโต
การพักผ่อน
มันไม่ต้องการเคลื่อนที่นะครับ
การพักผ่อนนี่ก็สำคัญนะ
มันเรียกว่าองค์ประกอบที่
ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอนะครับ
ไม่มีชีวิตนะครับ โดยองค์ประกอบแรก
จะทำให้ร่างกาย
ใหญ่ๆเลย
ครับ
องค์ประกอบแรกใหญ่เลยก็คือง่ายๆ
ที่
องค์ประกอบแรกเลยก็คือสารอนินทรีย์
พักผ่อนไม่เพียงพอ
สารอนินทรีย์คืออะไรมาดูกัน
นอนนะครับ
สารอนินทรีย์นะครับสารอนินทรีย์ตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นสารที่เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับ
ทำให้ อวัยวะชนิดในร่างกาย
เป็นสารที่เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับ
ก็ทำให้เรา
และส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิต
ออร่านะครับ
นะฮะ เป็นสิ่งที่
ตัวที่สาม
ธรรมชาติสร้างขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะครับ
คืออะไรครับ
แต่ไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะ โดยส่วนใหญ่แล้วคืออะไรครับดิน
อาหาร อาหารก็มีส่วน
น้ำแร่ธาตุ แก๊ส
อ่า
น้ำก็คืออะไร น้ำก็เป็นสีฟ้าในแม่น้ำในทะเลในพวกนี้เรียกน้ำหมดนะฮะ
เรากินครบไหม ต้องกินให้ครบ
แร่ธาตุก็พวกใต้ดินนะครับ หินแร่เหล็ก
ถ้าเราไม่กินอาหารในการเจริญเติบโตมันก็
แมกนีเซียมนู่นนี่นั่นปุ๊บเยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแก๊สนะครับ แก๊สก็จะเป็นแก๊สที่ทั่วไปก็เป็นแก๊สไนโตรเจนไฮโดรเจนออกซิเจน
ที่มันมีประโยชน์
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ฮีเลียมนะครับซีเซียมอะไรพวกนี้ที่มันกระจายอยู่ในอากาศเยอะแยะไปหมด
อาหารแล้วก็มีการออกกำลังกาย
ก็ประมาณนี้ นะครับนี่คือองค์ประกอบของ ที่ไม่มีชีวิตนะครับในสิ่งแวดล้อมในระบบระบบนิเวศ
ถ้าคนเราไม่ออกกำลังกายนะครับ
ย้อนกลับไปเรื่องน้ำ
กายจำเป็น
ถามว่าน้ำ น้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญไหมเหรอครูมองว่าน้ำเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญเนื่องจากอะไรครับน้ำเป็นตัวกำหนดความอุดมสมบูรณ์ครูตูนพูดถูกไหม
ทำงาน เราจะ
น้ำน้อยก็คืออุดมสมบูรณ์น้อยน้ำมากก็อุดมสมบูรณ์มากเพราะนั่นคือพื้นที่ไหนมีน้ำพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับโอเคนะ
ก็คือการ
โดยที่น้ำเนี่ยครับ
นอกจากการ
มันก็มีผลในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะอย่างเช่นบริเวณที่มีน้ำน้อยเช่นอะไรครับทะเลทรายทะเลทรายมีต้นอะไรครับกระบองเพชรกระบองเพชรเป็นต้นไม้ไหมเป็นต้นไม้ต้นไม้ต้องการน้ำไหมต้องการน้ำเห็นไหมฮะวิธีการคือ
อากาศไม่ดี อากาศเป็นพิษ
เมื่อกระบองเพชรต้นหนึ่ง
แวดล้อมเป็นพิษ
ได้น้ำขึ้นมา เติบโตขึ้นมา
นอนหลับตอนกลางคืนก็มีผลต่อ
สังเกตไหมว่ามันจะเปลี่ยนใบให้กลายเป็นอะไรครับเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามเพื่ออะไรเพื่อทำให้การคายน้ำลดลดน้อยลงคายน้ำน้อยลงนะครับเนื่องจากน้ำหายาก อ่ะประมาณนี้เนาะ
ปอดทำงาน
โดยที่ใช้หลักการกระบวนการสังเคราะห์แสงเหมือนกันเพื่อรักษาดุลยภาพของของต้นมันไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วยให้ลำต้นอวบอวบแน่นนะครับครับมีน้ำเยอะอะไรพวกนี้นะครับต้นกระบองเพชรเนาะต่อไปแร่ธาตุแร่ธาตุส่วนใหญ่แล้วที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับก็จะมีแก๊สอ่าไม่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 แร่ธาตุแร่ธาตุที่เป็นคาร์บอนแร่ธาตุคาร์บอนแร่ธาตุไนโตรเจนแร่ธาตุออกซิเจนนะครับแล้วก็แร่ธาตุไนโตรเจนซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะอยู่ในดินแล้วก็อยู่ในอากาศทั่วไปทำการหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตนะครับมันมีชีวิตอยู่ได้นะครับโอเคนะ แก๊สก็บอกไปแล้วคือเอาไว้หายใจไว้ใจอะไรพวกนี้ ต่อมานะครับก็คือ สารอินทรีย์นะครับเรียกว่าออร์แกนิก
ความร้อน
ออร์แกนิก yeah สารอินทรีย์เขาบอกว่าเป็นสารอ่า เป็นสารเป็นสารชีวมวลชีวโมเลกุลนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่จำเป็นต่อร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะฮะสารอินทรีย์เนาะส่วนใหญ่ก็จำเป็นถามว่าสารอินทรีย์คืออะไร สารชีวโมเลกุลนะครับคำว่าชีวะคือชีวิตโมเลกุลคือเล็กๆถูกไหมฮะเพราะนั่นคือชีวโมเลกุลหมายความว่าเป็นสารที่อยู่ภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้ โอเคนะประมาณนี้
เราทำได้
โดยที่องค์ประกอบส่วนใหญ่แล้วนะครับในร่างกายของคนเราจะมีอะไรครับสารอาหารเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะฮะโปรตีนลิพิดใช่ไหมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิพิด วิตามินแล้วก็พวกกรดนิวคลีอิกที่ได้จากการกินโปรตีนเข้าไปนะครับประมาณนี้โดยที่สารอินทรีย์พวกนี้นะครับมันจะ ออยู่ตาม อยู่ตามระบบนิเวศอยู่แล้วก็จะเป็นพวกที่เรียกว่า
หน้าที่ยี่สิบเจ็ดลองย้อนดูนะครับ
เกิดจากการเน่าเปื่อยอ่าเกิดจากการเน่าเปื่อยอย่างคนเรากินเข้าไปก็ออกมาเป็นกากอาหารที่มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมฮะเหมือนกันนะครับพวกสารพวกนี้จะเกิดการเน่าเปื่อยนะครับของสิ่งของซากสิ่งมีชีวิตแล้วก็เกิดจากการย่อยกับพวกจุลินทรีย์จุลินทรีย์เป็นพวกแบคทีเรีย
การเจริญเติบโต มีอะไร
อย่างร่างกายแล้วก็มีพวก
คืออะไร
แบคทีเรียลำไส้ในการย่อยอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
ดูสิครับ
เอ่อแล้วก็ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกสารพวกนี้แหละครับมันก็กลายเป็นเรียกว่าแร่ธาตุให้กับพืชอีกครั้งหนึ่งสมมติว่า มีหนูตัวหนึ่งไปนอนตายใต้ต้นไม้หนูตัวนั้นก็ถูกย่อยพวกเชื้อราโดยแบคทีเรียใช่ไหมหนูก็เริ่มสลายตัวไปสลายตัวไปสลายตัวไปเหลือแค่กระดูกเหลือแค่นู่นเหลือแค่นี่และสารอาหารที่สลายตัวเลยครับมันจะซึมลงไปในใต้ดินจากนั้นคือสารอาหารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันโปรตีนและพวกนี้นะครับมันก็จะถูกดูดเข้าไปในดินใช่ไหม แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้ก็จะใช้รากในการดูดสารอาหารพวกนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งทำให้เกิดวัฏจักรหมุนเวียนนะครับเพราะนั่นคือสารอินทรีย์กับสารอินทรีย์แตกต่างกันตรงนี้สารอินทรีย์นะครับเกิดจากธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิตส่วนสารอินทรีย์นะครับเกิดจาก องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ใช่ว่ากินเข้าไปนะแต่ว่าเกิดการสลายออกมานะครับเพื่อเป็นสารอาหารกับต้นไม้ที่เป็นผู้ผลิตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับทางด้านสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าด้านสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตามชื่อเลยครับสภาพแวดล้อมทางกายภาพคือทางกายนะครับรู้สึกได้รู้สึกร้อนรู้สึกเย็นรู้สึกเปียกได้กายภาพเนี่ยกายเนี่ยทางกายเราเนี่ยอากาศร้อนเป็นยังไงอากาศหนาวเป็นยังไงนะครับ โดยที่มันส่งผลยังไงมันส่งผลทำให้สัตว์บางชนิดนะครับเกิดการปรับตัวปรับตัวยังไง ทำไมหน้าหนาวงูต้องเข้าไปจำศีลกบจำศีลหมีจำศีลทำไมสัตว์บางชนิดจะต้องนอนนิ่งๆเมื่อไม่มีไม่มีน้ำมาท่วมในหนองน้ำเช่นปลาดุกปลาช่อนเพราะอะไรเห็นไหมฮะนี่คือสภาพทางกายภาพ ที่งูที่พวกกบจำศีลเพราะว่าอะไรครับมันเป็นสัตว์ค่อนข้างสัตว์เลือดเย็นนะครับเพราะอุณหภูมิเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิรอบนอกนะครับทำให้มันไม่สามารถที่ทนต่อความความหนาวได้จึงต้องจำศีลอยู่เฉยๆประมาณนี้ ทำไมปลาดุกถึงปลาช่อนถึงต้องอยู่ในดินเพื่ออะไรครับเมื่อมันไม่มีน้ำใช่ไหมครับมันเป็นปลาที่อึดอยู่แล้วด้วยกายภาพของมันมันเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะเป็นกึ่งดึกดำบรรพ์ เมื่อไม่มีน้ำนะครับมันจึงทำตัวคือกักเก็บน้ำไว้ในร่างกายนะครับแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับเพื่อรอวันที่หนองน้ำจะมีน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟื้นออกมาจากดินนะครับแน่นอนว่าน้ำเปียกดินก็คือดินก็กลายเป็นหนองถูกไหมฮะ ที่เคยสอนไปก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะต่อมาแสง แสงมากเกิดขึ้นแสงมากก็จะมีดอกไม้บานมากใช่ไหมครับเพราะเพราะพืชต้องการพืชต้องการแสงเห็นไหมฮะเมื่อมีแสงมากก็จะแบบว่ามีการสังเคราะห์แสงของพืชมากขึ้นมีอะไรนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะครับทำให้ พืชเติบโตให้ออกซิเจนได้มากขึ้นพืชในน้ำก็จะให้ให้น้ำสะอาดมากขึ้นพืชที่บอกก็คือจะคายอากาศเย็นให้เรามากขึ้นเห็นไหมครับนี่มีผลต่อสภาพต่อไปอุณหภูมิ อุณหภูมิก็บอกไปมันคือมันคือปัจจัยการเติบโตไปถ้าบางสัตว์บางตัวเนี้ยมันก็มีผลในการสืบพันธุ์มีผลในการเติบโตที่ครูบอกตูบอกไปว่างูหน้าหนาวอยู่เฉยๆใช่ไหมแสดงว่าในหน้าหนาวงูออกไข่ไหมครับไม่มีทางครับงูไม่ออกไข่เนื่องจากมันไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้เห็นไหมฮะเพราะนั่นคือทุกอย่างมันคือความสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ต่อมาดิน ดินก็เรียกว่ามันเป็นพวก สิ่งที่อาศัย เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นที่แร่ธาตุของพืชกับสัตว์เลยนะครับมีความชื้นมีสารอินทรีย์ให้กินมีนู่นมีนั่นให้กินนะครับทำให้ดินเนี่ยจึงมีอิทธิพลต่อพืชกับสัตว์มากนะครับถ้าเป็นที่อยู่แล้วเป็นที่แหล่งอาหารเลยเพราะว่าถ้าดินไม่ดีสัตว์ก็ว่าสัตว์กินพืชเนี่ยที่เป็นผู้บริโภคระดับหนึ่งก็จะไม่มีอาหารกินเห็นไหมฮะ โอเคเนาะเพราะนั้นคืออย่างเช่นดินมีสัตว์ป่ากินได้ไหมดินโป่งไงใช่ไหมอย่างเช่นดินก็เป็นดินพวกดินโป่งที่มีสารอาหารที่เยอะมากนะมีความเค็มมีสารโซเดียมมีสารคาร์โบไฮเดรตที่เยอะมากสัตว์ที่กินดินโป่งคือจะร่างกายแข็งแรงก็ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายแล้วคือความเป็นกรดเบสของน้ำ ไอ้ง่ายคือความเป็นกรดเบสเกิดจากอะไรเกิดจากพวกแบคทีเรียที่มากเกินไปแบคทีเรียที่ไม่ดีเกินไปมีการฉี่กรดยูริกเข้าไปในน้ำมากเกินไปก็กลายเป็นกรดนะครับถ้ายิ่งน้ำเป็นกรดดีเป็นกรดนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตตายแล้วก็อยู่ไม่ได้นะฮะประมาณนี้เพราะนั่นคือการรักษาภาวะปกติความเป็นกรดเบสของดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดหก ถึง เจ็ดจุดสาม ส่วนน้ำอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ก็คืออย่าให้เกินนี้แล้วก็อย่าให้น้อยกว่านี้ถ้าน้อยกว่านี้คือกลายเป็นกรดถ้ามากกว่านี้คือเป็นเบสนะครับสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้นะครับ โอเคเนาะ ดินโป่งก็กินไม่ได้เห็นไหม ปลาถ้าปลาปลาคือปลาก็ตายทั้งบ่อถ้าเป็นกรดมากนะครับนี่คือหลักการของ องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตในระบบนิเวศแล้วกันนะครับต่อไปจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตมาดีกว่าสนุกสนานดีโอเคนะฮะโอเคในคลิปนี้คุณตูนขอจบเท่านี้ดีกว่าแล้วเจอคลิปต่อไปนะครับนี่คือรูปที่เอามาให้ดูนี่สวยงามเลยนะฮะ บ๊ายบาย